อืมกระโดดพี่น้อง เดี๋ยว อืมโดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วพี่น้องโดนโอเคยอด นี่แหละ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับผมเอเชียอีสานอีกคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้ก็พาพ่อพี่น้องเข้ามาหา ย่างเลาะยิงปลาอีกคือเก่าครับผม โอ้ยเหยียบน้ำ มื้อนี้ก็สิพามาหมายเก่าแหละครับผมหมายอาทิตย์ก่อนนี่ที่มานี่ครับ ก็ มาอาทิตย์ก่อนนี่ก็พอปลานิลหลายอยู่พี่น้อง พอพอพอได้ยิงอยู่ครับ อาทิตย์นี้ก็ว่างครับ อาทิตย์นี้ก็เลยสิมา ออกล่ากันอีกมือนึงครับพี่น้อง แต่ก็ออกมาสวยเนี่ยแหละครับผมบ่ายโมงบ่ายสองครับ ฟ้าก็ครึมครึมเมฆก็หลายๆบาดขึ้นบาดบ่อคือเอาครับ ไม้ก็ ไม้เก่าหมองเก่าแหละครับผมห่านหมองเฮ็ดไว้แล้วครับ นั่นแหละครับห่านเฮาอยู่ข้างในอยู่แล้วพี่น้อง ทางยางเขาก็ดีลุยน้ำในจังน้อยครับ โอ้เขาเจ้าใส่อหย่างเนาะนี่ ไอ้โง่ปะครับเจ้าในโง่ปะ ลัดน้ำลง ลัดป่าลงลงห่วยครับ นี่สภาพไม้พี่น้อง โอ้ละห่านเฮาอยู่พุ่นแล้วครับห่านเฮา ไปไปลุยกันเลยครับผม มาหดไม้แล้วพี่น้อง เห็นปลาแลน บุญวันบุญวันอยู่ด้วยครับว่าหัน ไปไปลงโพยังไรครับผมลุยกันเลยครับ ก็เป็นสภาพไม้เฮาแล้วครับผมไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้อง มาจอบเบิ่งปลานิลนี่คือเก่าแล้วครับบัดนี้ ก็ ก็มาครับ pcp เบอร์สองเฮาอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มากับลมสองพันห้าครับพี่น้องเติมลมมาสองพันห้าครับ ตัวนี้ใส่ก็ใส่เป็นว่าวยิงตรงนะครับว่าผมยิงปลาเน้นความแห้งครับผม <laughs> เอาแห้งไปก่อนครับมีเท่าใดใส่กันให้เบิดครับผมยิงปลาครับ มาลุ้นไปนำกันครับผมพี่น้องมื้อนี้ที่มีผลงานกลับบ้านมาครับ กับไม้ปลานิลเรานะฮะมาแก่มือใหม่ครับมื้อนี้ บ่แม่นมาแก่มือใหม่หรอกครับมาซ้ำไม้เก่าครับ อาทิตย์ที่แล้วว่าหันก็ มาจัดไปสามตัวพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันครับผม ปลานิลพี่น้องเข้ามาแล้วครับ สามตัว ตัวมีมีแต่ใส่งามเลยพี่น้อง สามตัวพี่น้องใส่งามเลย เดี๋ยว สามตัวพี่น้อง กำลังกำลังหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวถามถามขางให้กันน้อง สวยงามดีพี่น้อง ระยะก็อยู่ประมาณประมาณสิบเมตรครับ มันลอยครับ อืม นี่พี่น้อง ตกหลัง โอ้บ่โดนครับบ่โดน บ่โดนพี่น้องบ่โดน เสียดายเสียดาย เพื่อหลายผดครับบ่โดน ยังอยู่อยู่น้องบ่ไปยังบ่ไป ยังอยู่อยู่ด้วยครับ ไปแก้มืออยู่ สัตว์กันดีพี่น้อง หันข้างเลยครับจะอยู่ลึก เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นจังหวะหน่อย อาจจะได้ โดนพี่น้อง ขาวเป็นแว่นเลยครับ โดนอยู่โดนอยู่ เขาจุดตายครับบ่ได้ดิ้น ฮะ ทะลุครับบ่ได้ดิ้นได้ตัวนี้ ใส่บ่ปันไดครับ ประมาณ สามสี่นิ้ว นะอาทิแมน นี่ ขาจุดตาย มาแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผมมาแล้วหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มมาแล้ว นี่โอ้ฝ่ามืออยู่พี่น้องหานิ้วอยู่ ใส่หนาประมาณ สี่ขีดไป อายุประมาณสี่ขีดครับ เดี๋ยวพอดีว่าผมมีเชือก มีเชือกที่ยิงปลานิ่นปลานิ่นเที่ยวก้อนนี่ครับนี่ อยู่นี่ครับไม่ได้ตัดออก เดี๋ยวผมเสียวมัดปลานิ่นตัวนี้แล้วก็เอาทิ่มลงนี้เลยครับเอารอปลาโดไว้น้ำพี่น้อง เนาะ ถ้ามีปลาโดเขาครับ ตัวนี้ก็ ทะลุครับ สอดปุ๊ด เขาจุดตายเลยไหนต้องเป็นแว่นเนื้อตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะพี่น้อง นี่แหละครับ ประมาณหานิ้วพี่น้องสี่หาขีด ผลงานมือนี้ตัวแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมทีผมกะทีมัด มัดแล้วก็เอาย้อนรอบปลาโดนี่ข้างล่างนี่แหละครับพอดีมีเชือกเก่าอยู่ นะเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับผม ปลานิลครับพี่น้อง อยู่ไกลเติบครับตัวอยู่ลึก ผมจะลองสัตว์บ้าง โดนปะ ว่ามันโดนอยู่แล้วพี่น้อง โดนโดนครับโดนเห็นเลียนครับเห็นเลียน โดนอยู่โดน มา มา เออโดนอยู่พี่น้องโดนอยู่ เห็นไหมครับ นี่ โอ้ถึงช่วงหางพอดีครับ ถึงช่วงหางถึงช่วงหาง เยอะประมาณสิบห้าเมตรพี่น้อง นี่ถึงช่วงหางพอดี อยู่ไกลหน่อยหน่อย ฮะเพิ่งโตกันครับ แต้มที่สามนะครับพี่น้องนี่แต้มที่สองมาหัน โอ้ยว่ามันกดกล้องดังติดๆอยู่ ตัวใหญ่ๆไหมครับ นี่ นี่พี่น้อง ตัวนี้ประมาณ หานิ้ว ประมาณสี่ขีดตัวนี้ครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง แต้มที่สองหันยิ่งไปบ่ได้บันทึกเสียดายขนาดเลยครับตัวใหญ่นะ <laughs> แกบ่ไปยังครับให้เป็นตัวน้อยก็ได้เนาะ ระยะยิ่งก็จะพุ่นแล้วครับประมาณสิบห้าเมตรได้อยู่ กับ pcp pcp เฮา ถือว่าโอเคพี่น้องเขาเป่าอยู่ครับ หางขาดจักหน่อยด้วยนี่ไอ้ถือปลาจะโดงับมากครับนี่ <laughs> เฮ้ยขออนุญาตเก็บปลานะพี่น้อง ลมแห้งจักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากที่ ยิงไปสามโตแล้วก็ เงียบเลยนะครับ ไม่เห็นปลาเข้ามาอีกเลยครับพี่น้อง นี่ ปลานิลเฮา ปล่อยไว้นี่ก็ พอรอปลาโดไว้นี่ก็เงียบครับปลาโดว่ามีเข้ามาเลย ปกติไม้นี่นี่ปลาโดนี่เขามาหลายเลยครับ ไม้นี่ปกตินี่ปลาโดสิ ไม้นี่ปกติปลาโดนี่สิเข้ามานะครับ แต่ มานี่รอบที่สองแล้วครับ <coughs> มารอบที่สองแล้วก็ยังบ่เห็นปลาโดปลาโตอยู่แถวนี้ เป็นจังไดบุ เพิ่นไปเขาแง่งใหม่บ่คือไดบุ ฟังทางพุ่นเป็นป่าบัวครับน้ำท่วมให้หน้ากันไปทางพุ่น เป็นป่าบัวเป็นเป็นแง่งกับไปอีกแง่งหนึ่งข้างในครับ เป็นตะมีปลาอยู่ มีโอกาสสิได้เข้าไปนั่งข้างในพุ่นนะครับมีโอกาส ต้องไปหาเฮ็ดห่านข้างในลองเบิ่งต้องไปหาย่างเลาะเบิ่งก่อนนะครับ ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ครับผมปลาโดว่าหยังอาจสิเข้าไปอยู่ข้างในพุ่น ไปเดี๋ยวนั่งซ่อมมึงจะเข้าครับพี่น้องถ้าบ่คือได้กะติคือสิมันสามโตซ้ำนี่แหละมื้อนี้ครับ นั่งมึงจะเข้านะครับเนาะถ้าบ่คือได้กะสิพากลับเลยล่ะครับ ไปดูกันต่อครับผม ดูไงพี่น้อง โดนโดนพี่น้องโดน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  โดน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 โอ้อู้ขาดขาดโอ้ขาด โอ้ยเชือกปัดพี่น้อง โอ้เสียดายเลยวะ เอ็นเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเสียดาย เอ็นเหลือหน่อยโพดไหมครับโอ้เสียดายเดี๋ยววะ โอ้ เนื้อขาดเลยแล้วมัน เนื้อมันไถขาดพี่น้อง เขาใส่แล้ว อืม โอ้มือสั่นมือสั่นเสียดายเด้ ถ้า ปล่อยปล่อยจนเบิดแล้วอันนี้ครับปล่อยจนเบิดเอ็นเบิดม้วนแล้ว มันสุด <laughs> มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยเอ็นไปปล่อยม้วนไปเลยก็คือสิจมน้ำดิมือเลยพี่น้องก็จำเป็นต้องดึงไว้ครับ ดึงไว้มันเนื้อขาดซะ พี่น้อง เก็ดยังติดมันอยู่พี่น้องเลย นี่บ่สอดบ่คือเด คือว่า สอดบ่คือเด ถ้าสอดบ่น่าสิหลุดเนาะ อาจสิบ่สอดเด้อครับ มันอยู่ไกลแฮง ฟังหมดประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรอะพี่น้อง ได้แต่ได้แต่เก็ด เหลือแต่เก็ดขึ้นมาครับโอ้ ใส่ไงเลยครับปลาโดหันใส่ไงเลย น่าจะมีสามสี่อะครับ โอ้ย มาจะรุ่นกันไหมพี่น้อง <laughs> รุ่นกันไหมครับปะทา มีเข้ามาอีก ตัวนี้ก็ ผ่านไปแล้วครับปลาโด โดไง อืมเสียดายเสียดาย มาลุยลุยกันต่อครับผม ไปพี่น้อง ผมก็ว่าสิพากลับไปแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ สัตว์ผาดไปสองเปียงครับช่วงค่ำๆโอ้เสียดายปลาโดเปียงหนึ่งปลานิลเปียงหนึ่ง <laughs> ส่งคือสิบ่คือแล้วล่ะครับผม อ่าสรุปแล้ว ผลงานเฮามื้อนี้นะครับ สามตัวเอาปลานิลรอไว้นี่ก็ รอปลาโดไว้นี่ก็เข้ามาอยู่เด้อครับเด้อ เข้ามาตัวหนึ่งเด้อเดี๋ยวสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ครับ แต่ก็คือยังเห็นนั่นแหละครับผม ดึงบ่อยู่ ขาดเนื้อขาดหรือจังใดเด้อ สายพี่เบิดพอดีครับพอดีว่าสายพี่ตัวนี้มันใส่โดนแล้วนะครับเอาผมตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกมันเลยสั่นปกติเต็มหลอดอยู่ครับ สำหรับตัวนี้ก็คือสิผ้ากลับเลยแหละครับพี่น้อง คือสิมานสามตัวนี่แหละครับผมเบิ่งส่งแล้ว <laughs> เริ่มยิ่งพลาดแล้วครับตอนนี้ก็ค่ำแน่แล้วครับผม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปลาขึ้นมาให้เบิ่งนะเนาะเอาปลาให้เบิ่งกับสิพากลับเลยแหละครับพี่น้องสำหรับนี้ก็หมานสามตัวพี่น้องหมานสามตัวอยู่ มีช็อตหนึ่งยิ่งกล่องมาบันทึก <laughs> ต้องใส่ได้ซื้อกล่องใหม่ละมั้งหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลากันมาให้เบิ่งครับ ปลาแบบพูดแล้วครับมัดเสือกโยนไปข้างล่างหมดเลย <laughs> โยนไปข้างล่างหมดเลยครับห้อยก็โยนฟิตลงไปหมดเลยสบายดีครับพี่น้องมันได้ตายยังดินๆอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสือกขึ้นมาให้เบิ่งครับ กล้วยปลาเขาก็ เด็กการอยู่ครับสดจัดแล้วสุดอู้ มันกัดเอ็นจนมันเป็นขุยป่ะตัวนี้ ผลงานมันนี่ก็ สุดยอดอยู่ครับ <laughs> ไปพี่น้องกะที่พากลับเลยแหละครับสำหรับวันนี้ก็ มานี่ครับได้สามตัว นี่แหละครับใส่สวย จังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมอ่าเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้สำนี้ก็แล้วครับผม กะพากลับเลยแหละครับผมคลิปหน้าก็จะพบกันใหม่นะครับเนาะ ไปครับ